เทพนารายณ์เจ้าขุนทองณรงค์ชัย สุริยะหนุ่มเมืองช้าง
ขึ้นแล้วครับ
อมรินทร์วารีเอ็มร้อยห้าสิบครับสลับสายน้ำครับ สิบสองนาฬิกาครึ่งแล้วนะครับ
พี่เกียรติสอนรามไม่ได้มา
ครับ แล้วก็บ่ายโมงนี่เราจะปิดนะครับเพื่อเข้าสู่การถ่ายทอดสด เร็วๆครับ หงเหินฟ้าปทุมทองเทพนารายณ์ จุดปล่อยเรียกเข้าเลยครับ หงเหินฟ้าเทพนารายณ์เจ้าขุนทองกับณรงค์ชัย ไม่พายเที่ยวนี้รีบบอก นะครับ หนุ่มเมืองช้างกับสุริยะ เทพอมรินทร์วารีกับเอ็มร้อยห้าสิบ เรื่องเสื้อ ไทยพีบีเอสเดี๋ยวจะเรียกมารับ ตอนนี้ยังไม่ต้องมา เดี๋ยวผู้จัดการเรืออยู่แถวเนี้ย เขายังมาไม่ครบเสื้อถ่ายทอดสดไทยพีบีเอสนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่ อนุมัติ เสียงเร่งกันอีกนิดนึงไง พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาในบริเวณสถานที่แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่อยากจะขอความอนุเคราะห์เมตตานะครับ กรุณาอย่าทิ้งขยะลงในแม่น้ำมูลนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเราลอยกระทงขอขมาแม่น้ำแล้ว นะครับเขาเรียกว่าน้ำเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตของคนนะครับเราขอขมาท่านแล้วนะครับท่านเนี่ยช่วยดูแลสรรพสิ่งร่างกายบนโลก นะครับสร้างชีวิตให้ทุกสรรพสิ่งบนโลกดำรงคงอยู่ได้ อย่าลืมว่าในร่างกายของคนเรานะครับมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงสี่ส่วนและสามส่วนเหลือนอกนั้นเป็นร่างกายแค่นิดเดียวในพื้นปฐพีก็เหมือนกันครับมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงสามส่วนมีพื้นดินอยู่แค่ส่วนเดียวนะครับแม่น้ำที่เราอยู่ณที่ตรงนี้เราก็ได้พึ่งพาอาศัยกันอยู่นะครับ เรือห้าสิบห้าฝีพายครับเรือห้าสิบห้าฝีพาย นะครับเรือที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ นะครับเรือเทพสุริยะกับเรือเอ็มร้อยห้าสิบใจเกินร้อยรับเสื้อได้เลยครับ รับเสื้อไทยพีบีเอสเสื้อถ่ายทอดสด นะครับให้กันสลับฝีพายครับมารับได้เลยครับมารับกับหมวด สารวัตรสวัสดิ์นะครับสวัสดิ์วัฒนะ นะครับเชิญครับเกษียณยังเนี่ย
แต่พอพี่ช้างเกษียณก่อนพี่ช้าง
เกษียณก่อนผมอ่ะ
เกษียณมาสามสี่เดือน
เหรอ เกษียณก่อนตำรวจเนี่ยต้องเสียณตามเดือนนะ
ฮะ
ตำรวจเขาเกษียณตามเดือนนะ
ผมเขาเกษียณก่อนแล้วจบแล้วมันจะมาย้ำอะไร
เหรอ เออ แล้วไป ครับ เรือหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทอง โอ้ ไม่งั้นจะตัดเที่ยวนี้ออกนะครับ
โล อ่าเทพปทุมทอง
หงเหินฟ้ากับเทพนารายณ์
อ่าระวังด้วยนะครับระวังด้วย
ผู้ใหญ่ยิงว่าไงไปหรือไม่ไป
ถอยหลังระวังด้วยนะครับ อ่า
เที่ยวที่แปดสิบเก้า จบเลย ล่องน้ำแดงหงเหินฟ้าเทพปทุมทอง
เทพนารายณ์กับเทพปทุมทองนะครับ
ล่องน้ำน้ำเงินเทพนารายณ์ แล้วก็ไปเที่ยวที่เก้าสิบเอ็ด เจ้าขุนทองแดงเทพณรงค์ชัยน้ำเงิน
คุณจะให้ผมตรวจทั้งสองไหม
เที่ยวที่เก้าสิบสาม
หรือ
หนุ่มเมืองช้างแดง
จะ คุยกันได้
เทพสุริยะน้ำเงิน
อ่าให้
เก้าสิบสี่
ตัวแทนเรือคุยกันนะครับ
อมรินทร์วารีแดงเอ็มร้อยห้าสิบน้ำเงินครับเขาส่งไปในไลน์ตั้งนานแล้วทำไมไม่ดูเลย ฮะ จุดปล่อยครับเรียกเรือประกบแล้วครับ
โอเคยังไงครับ
หงเหินฟ้า
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
นารายณ์
เชิญครับเชิญ เทพนารายณ์กับ
ปรุโจ
เทพปทุมทอง
ไหนตัวแทนของเทพนารายณ์กับหงเหินฟ้า ไปไหนไม่ลง ส่งต่อที่ ไม่แข่งใช่ไหมครับ ตอนนี้
วอลวอลวอลขึ้นไปนี่นะ เอ้ภาษาว่าคูดนี่ภาษาดิ เดี๋ยว ปั๊บขึ้นไปก่อนปั๊บขึ้นไปก่อน บอกครับ บ่บ่บ่ ปั๊บไปขึ้นไปก่อน ปั๊บไปขึ้นไปก่อน จะคิดคู่ซ่าคู่ว่ากันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเรือขึ้นมานะครับเชิญครับทั้งสองลำครับ ไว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  พี่น้องเราชาวอีสาน
สลับสลับ ตั้งโค สิบโคสิบโค
เงานี่
กลับกลับเลย เดินแรกเลยเดินแรกเลยเขา
ไปทางขวาว่ะ
สามหนึ่ง สิบคู่น่ะลูกรวบ ยาวๆหนืด
เจ็ดคูเจ็ดคู
ๆบอกว่าลูกรวบสามสิบเลี้ยงแม้แล้วก็มารวบแม้
สามนิ้ว
ก็สามหนึ่ง
ตะเลิด
ที่กูไอ้สามหนึ่งอ่ะสามที่ไปเลี้ยงแล้วล่ะที่กูพยายาม ยาวออกเนี่ย ยาวพวกหายใจมันอิ่มหายใจไม่ได้คนมันก็รักไหล เวลาสลับมันหูกัน ใจใจจะเคาะเรียน หูกัน
ขางบนนั้นนะกดซอยกันเด้อ
ช่วยกันเด้อ
กินมานะพ่อ
เขาได้เขาได้ช่วยกัน
ทำเนื้อตามนะ เขาประมาณสองร้อยนะค่อยๆเก็บของมา
ค่อยๆเก็บเข่าเด้อ เดี๋ยวสั่งให้เก็บ
ห้องอุ้ยอุ้ยส่งเร็ว เมื่อนี่สิครับที่สองครับ ตามหนึ่งเจ็ดคูเขาครับหนึ่งเลยมา แล้วเขามาข้างขวาแล้วเขามาครับครับอีกครับหนึ่งเลยกับพี่เขาเลย ครับแค่สองครับเท่านั้นท้ายข้างซ้ายอ่ะ
ไปหูกันนะอย่าให้ได้พอหูกันเอา พยายามคอยกัน
ศูนย์นะครับลงไปนี่ล่างยาวๆนะครับ
เข้าเบื้องหน้าเต้นเขาบ่
บ่พอแล้ว
ลงไปจีไปเซ็กซี่
ลงไปเช็คซื้อลงไปเช็คซื้อ
ไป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 
ก็
ดีมันไปไปเก็บ ไปมา
เอาไปมา
ยาวๆเด้อ
มาครับพี่น้องเอาตามตามไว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  ตามนี้สไลด์ครับเชิญครับมาเลยให้สุดท้ายหน่อยเอามาลงครับ เร็วเร็วเร็ว มาให้ไวครับมาให้ไว นำครับตามเป้าครับ
บอลอยกระทงลงมือลำไปดู บอลที่โม ผมว่าปารมุตริยปฏิโกน
เอาเรือเข้ามาแล้วครับ
เออ อนุกบัตรกบัตร แสดงว่ามันรวมแต่ถ้ารวมที่สุดในโลกไปกัน จัดโมลำจอเรียชนำ จัดโมหกสับไวชนำไหน แต่กบัตรอนุแต่กบัตรอนุ หกสับไวชนำบางอายุหกสับปูน จัดโมมุนบางเกิดไปได้นี่
มีมีคนอิจฉาพี่
ว่า
คุยกันแค่สองคนบอก
คุยสองคนกันนี่แหละ เมียนาดาเด้งหวย เด้งแต่พวกยังปีเรียนะ ขอบคุณเทศบาลตำบลท่าตูมนะครับบริจาคงบประมาณในการจัดการแข่งขันเรือยาวปีนี้จำนวนเงิน ห้าแสน บาทครับ ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลนะครับในเขตอำเภอท่าตูมนะครับอบตละ สองแสน นะครับขอบพระคุณสสส นะครับกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสนับสนุนในปีนี้ สามหมื่น บาทนะครับกับขอบพระคุณนะครับ ก็เป็นเงินจำนวนมหาศาลกันทีเดียวครับ นะครับแต่ยังไงก็ตามครับคุณค่าของเงินถ้าจะนับเปรียบเทียบ กับเรื่องที่ได้นะครับผลที่พี่น้องประชาชนได้รับก็คือเราได้ร่วมสร้างมรดกวัฒนธรรมแห่งสายน้ำสยามประเทศเราช่วยกันทำรงรักษาไว้ให้แก่อนุชนคนรุ่นหลังเอาไว้ นะครับอนุชนคนรุ่นหลังจะได้ไม่มีการกล่าวโฆษณานะครับป้ายสีว่าคนรุ่นก่อนไม่ได้ทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์นะครับและนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราช่วยกันรักษาไว้ อย่าลืมว่าองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเคยมีพระราชดำรัสเอาไว้ว่าการรักษาวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติชาติไทยจะยืนยงคงอยู่เป็นเอกราชมาเป็น สี่ร้อยสี่ ห้าร้อย ปีมาแล้วก็สืบเนื่องจากที่พวกเราช่วยกันรักษา นะครับวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเอาไว้ที่ไหนเขาก็ชื่นชม นะครับและที่สำคัญยิ่งอีกส่วนหนึ่งของคนไทยก็คือเรามีรอยยิ้มที่สดใสงดงามครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหัวล้านโศกครับอ๋อ
เบอร์เก้า
อ๋อมาแล้วครับพี่น้องมาดูกันที่ว่าในเที่ยวที่สามนี้หงเหินฟ้าเทพปทุมทองกับเรือในนามของเทพนาลายเที่ยวนี้มาดูกันที่ว่าหงเหินฟ้าสู้กับเรือเทพนาลายได้หรือไม่ได้หรือว่าใครพ่ายชนะเพราะว่าเที่ยวนี้เทพนาลายชนะไปได้หนึ่งเที่ยวหงเหินฟ้าว่ายังไงตีคู่ขี้สูสีแล้ว
คู่ขี้สูสีแล้วเทพ บอกว่าเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่เทพหงเหินฟ้าบอกว่าหงเหินฟ้าเทพปทุมทองก่อนพอดีเลยจะสู้มาแต่ว่าเที่ยวนี้เทพสลายละลายบอกว่าต่างคนต่างทะเลโลกต่างคนต่างที่ใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดใครหนีใครอยู่ใครเป็นใครตายชาติตายจะเป็นอย่างนี้เว้ยหงเหินฟ้าจะทำได้หรือไม่ได้หงเหินฟ้าปทุมทองจะทำได้หรือไม่ได้เรือนี้เรือนี้เทพสลายใครหนีไม่ได้
เอาเลยพี่น้องเหรอว้าวแล้วตอนนี้เรือทั้งสองลำนี้กำลังแข่งขันกันปังปังปังผ่านพ้นมาแล้วผ่านพ้นมาแล้วตอนนี้แซงได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างโดนต่างคนต่างเรือมาแล้ว
สุดท้ายแล้วเว้ยมาดูกันที่ว่าเทพละลายเทพละลายจะหงเหินฟ้าขึ้นมาแล้วหงเหินฟ้าตีปีกพับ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 ขยับจ้าขยับตีจะตีปีกบินขึ้นมาแล้วเรือไม่ขนาดที่เหลือเทพละลายเริ่มก้มยาวสาวลึกก้มหน้าก้มตาไม่มองความไม่มองยิงขึ้นมาแล้วหงเหินฟ้าว่ายังไงเทพละลายเริ่มขยับจ้าขยับตีจะตีขึ้นมาแล้วละลาย ละลาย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 แล้วก็ทวด
เข้า เส้นชัย ผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศเที่ยวที่สองสลับร่องน้ำระหว่างร่องน้ำแดงเรือหงเหินฟ้าเทพปทุมทองและร่องน้ำน้ำเงินเรือเทพนารายณ์เรือลำที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่